พฤกษ์ ตามทางอันประเสริฐที่ตกแต่งดีแล้วแต่นั้นพระชินเจ้าผู้มียศใหญ่ จักทำประทักษิณโพธิมันดสถานอันยอดเยี่ยมแล้วตรัสรู้ที่โคนอสัตถพฤกษ์ พระชนนีของพระชินเจ้าพระองค์นี้จักมีพระนามว่านางมหามายา พระชนกพระนามว่าพระเจ้าสุทโธทนะพระชินเจ้าพระองค์นี้จักมีพระนามว่าโคดม พระโกริตะและพระอุปติสสะผู้ไม่มีอาสวะปราศจากราคะมีจิตสงบตั้งมั่นจักเป็นอัครสาวก พระอุปถากชื่อว่าอานนท์ จักบำรุงพระชินเจ้าพระองค์นี้พระเขมาและพระอุบลวรรณา ผู้ไม่มีอาสวะปราศจากราคะมีจิตสงบตั้งมั่นจักเป็นอัครสาวิกา โพธิพฤกษ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเรียกกันว่าอสัตถพฤกษ์ จิตตะและหัตถะ อารวกะจักเป็นอัครอุบาสก นันทมาตาและอุตราจักเป็นอัครอุบาสิกาพระชนมายุของพระโคดมผู้มียศนั้นประมาณร้อยปี มนุษย์แล้วเทวดาฟังพระดำรัสนี้ของพระผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ผู้ไม่มีผู้เสมอเหมือน ก็ดีใจว่าท่านผู้นี้เป็นหน่อเนื้อพระพุทธเจ้า หมื่นโลกธาตุพร้อมทั้งเทวดาพากันส่งเสียงโห่ร้องปรบมือร่าเริงประคองอัญชลีนมัสการกล่าวว่า พีว่าพวกเราจากพาดคำสอนของพระโลกนาถพระองค์นี้ ในอนาคตการพวกเราก็จักอยู่ต่อหน้าของท่านผู้นี้เปรียบเหมือนมนุษย์ทั้งหลาย เมื่อข้ามแม่น้ำ พาดท่าน้ำ ตรงหน้า ก็จะยึดท่าน้ำท่าถัดไป ลงข้ามแม่น้ำใหญ่ได้ฉันใด พวกเราทั้งหมดผีว่าพ้นพระชินเจ้าพระองค์นี้ไป ในอนาคตการก็จะอยู่ตรงหน้าท่านผู้นี้ฉันนั้นพระทีพังกรผู้รู้แจ้งโลกผู้ทรง รับของบูชาทรงประกาศกรรมของเราแล้ว ก็ทรงยกพระบาทเบื้องขวาขึ้น พระพุทธชิโนรส ทุกองค์ซึ่งอยู่ณที่นั้น ก็ได้ทำประทักษิณเรา พวกเทวดามนุษย์อสูรยักษ์อภิวาทแล้วต่างก็หลีกไป เมื่อพระผู้นำโลกพร้อมทั้งพระสงฆ์รับสายตาเราไปแล้วเราก็ลุกจากที่นอนนั่งขัดสมาธิทันที เราประสบสุขโดยสุขบันเทิงใจโดยความปราโมทย์ผ่องใสยิ่งโดยปีตินั่งขัดสมาธิในขณะนั้น เรานั่งขัดสมาธิแล้วก็คิดอย่างนี้ในขณะนั้นว่าเราชำนาญในฌานถึงฝั่งอภิญญาฤาษีทั้งหลายในหมื่นโลกธาตุนี้ เสมอเราไม่มีไม่มีผู้เสมอเราในอิทธิธรรม ทั้งหลาย เราได้แล้วซึ่งความสุขเช่นนี้ ในการนั่งคูบัลลังก์ของเราเทวดาที่สถิตอยู่ในหมื่นโลกธาตุก็ส่งเสียงเออกระเริกอึงมี่ว่า ท่านเป็นพระพุทธเจ้าแน่ นิมิตเหล่าใดปรากฏในเมื่อพระโพธิสัตว์ทั้งหลายในการก่อนนั่งคูบัลลังก์ นิมิตเหล่านั้นก็ปรากฏแล้วในวันนี้ ความเย็นก็ปราดไปความร้อนก็ระงับไปนิมิตเหล่านั้นปรากฏแล้วในวันนี้ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่หมื่นโลกธาตุก็ปราศจากเสียงปราศจากความวุ่นวายบุพนิมิตเหล่านั้น ก็เห็นกันแล้วในวันนี้ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ พายุก็ไม่พัดแม่น้ำก็ไม่ไหล นิมิตเหล่านั้นปรากฏแล้วในวันนี้ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ ดอกไม้บนบกดอกไม้ในน้ำทั้งหมดก็บานในขณะนั้นดอกไม้เหล่านั้นก็บานหมดในวันนี้ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ ไม้เถาหรือต้นไม้ก็ติดผลในขณะนั้นต้นไม้เหล่านั้นก็ออกผลหมดในวันนี้ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ รัตนะทั้งหลายที่อยู่ในอากาศที่อยู่ในพื้นดิน ก็เรืองแสงในขณะนั้นรัตนะเหล่านั้นก็เรืองแสงแล้วในวันนี้ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ ดนตรีมนุษย์และดนตรีทิพย์บรรเลงขึ้นในขณะนั้นดนตรีแม้ทั้งสองนั้นก็ประโคมลั่นในวันนี้ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ ดอกไม้อันวิจิตรต่างๆ ก็ตกลงจากท้องฟ้าในขณะนั้นแม้ในวันนี้ดอกไม้เหล่านี้ ก็ปรากฏแล้วท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ มหาสมุทรก็ม้วนเข้า หมื่นโลกธาตุก็ไหวแม้ทั้งสองนั้นก็บรรลือลั่นในวันนี้ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ ไฟหลายหมื่นในนรกทั้งหลายก็ดับในขณะนั้น ไฟนรกแม้เหล่านั้นก็ดับแล้วในวันนี้ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ ดวงอาทิตย์ไร้มลทิน ดาวทุกดวงก็เห็นได้ชัด ดวงอาทิตย์และดาวแม้เหล่านั้นก็เห็นกันแล้วในวันนี้ ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ฝนไม่ตกแต่น้ำก็พุขึ้นจากแผ่นดินในขณะนั้น น้ำแม้นั้นพุ จากแผ่นดินแล้วในวันนี้ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่หมู่ดาวและนักสัตว์ทั้งหลายย่อมรุ่งโรจน์ในท้องฟ้าจันทราก็ประกอบเป็นฤกษ์วิสาขฤกษ์ ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่สัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในโพรง ที่อยู่ในร่องน้ำก็ออกจากที่อยู่ของตนสัตว์แม้เหล่านั้นก็ออกจากที่อยู่แล้วในวันนี้ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ ความไม่ยินดีไม่มีแก่สัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นผู้พอใจในขณะนั้นแม้สัตว์เหล่านั้นก็เป็นผู้พอใจแล้วในวันนี้ ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ ในขณะนั้นโรคทั้งหลายก็สงบไปความหิวก็หายไปบุพนิมิตแม้เหล่านั้นก็เห็นกันแล้วในวันนี้ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ ในขณะนั้นราคะก็เบาบางโทสะโมหะก็เสื่อมหายกิเลสเหล่านั้นทั้งปวงก็ปราศจากไปในวันนี้ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ในขณะนั้น ภัยก็ไม่มีความไม่มีภัยนั้นก็เห็นกันแล้วแม้ในวันนี้ พวกเรารู้กันด้วยเหตุนั้นท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ ธุลีไม่ฟุ้งขึ้นเบื้องบนความไม่ฟุ้งแห่งธุลีนั้นก็เห็นกันแล้วในวันนี้ พวกเรารู้กันด้วยเหตุนั้นท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ กลิ่นที่ไม่น่าปรารถนาก็จางไปกลิ่นทิพย์ก็โชยมา กลิ่นหอมแม้นั้นก็โชยมาแล้วในวันนี้ ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ เทวดาทั้งหมดเว้นอรูปภพก็ปรากฏ เทวดาแม้เหล่านั้นก็เห็นกันหมดในวันนี้ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ ขึ้นชื่อว่านรกมีประมาณเท่าใด ก็เห็นกันได้หมดในขณะนั้นนรกแม้เหล่านั้น ก็เห็นกันหมดแล้วในวันนี้ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ กำแพงบานประตูและภูเขาหิน ไม่เป็นที่กีดขวางในขณะนั้นกำแพงบานประตูและภูเขาหิน แม้เหล่านั้นก็เปิดโล่งในวันนี้ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ การจุติและปฏิสนธิ ย่อมไม่มีในขณะนั้น บุพนิมิตแม้เหล่านั้นก็เห็นกันได้ในวันนี้ ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ ขอท่านโปรดประคับประคองความเพียรไว้ให้มั่น อย่าถอยกลับโปรดก้าวไปข้างหน้าต่อไปเถิด แม้พวกเราก็รู้เหตุข้อนั้น ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ เราสดับพระดำรัสของพระพุทธเจ้าและคำของเทวดาในหมื่นโลกธาตุทั้งสองแล้ว ก็ยินดีร่าเริงบันเทิงใจ จึงคิดในขณะนั้นอย่างนี้ว่า พระชินะพุทธเจ้า ทั้งหลายมีพระดำรัสไม่เป็นสองมีพระดำรัสไม่เป็นโมฆะ คำเท็จของพระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่มี เราจะเป็นพระพุทธเจ้าแน่ ก้อนดินถูกเหวี่ยงไปในอากาศย่อมตกลงในพื้นดินแน่นอนฉันใด พระดำรัสของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดทั้งหลายก็เที่ยงแท้แน่นอนฉะนั้น คำเท็จของพระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่มี เราจะเป็นพระพุทธเจ้าแน่ความตายของสรรพสัตว์เที่ยงแท้ แน่นอนแม้ฉันใด พระดำรัสของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุดก็เที่ยงแท้แน่นอนฉะนั้น เมื่อถึงเวลาสิ้นราตรีดวงอาทิตย์ก็ขึ้นแน่นอนฉันใดพระดำรัสของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดทั้งหลายก็เที่ยงแท้แน่นอนฉันนั้นเหมือนกันราชสีห์ออกจากที่นอนก็บรรลือสีหนาทแน่นอนฉันใด พระดำรัสของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดทั้งหลายก็เที่ยงแท้แน่นอนฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์มีครรภ์แล้วก็ปลงภาระคือคลอด แน่นอนฉันใด พระดำรัสของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดทั้งหลายก็เที่ยงแท้แน่นอนฉันนั้นเหมือนกันเอาเถิดเราจักเลือกเฟ้นพุทธการกธรรมทางนู้นทางนี้ ทั้งเบื้องบนเบื้องล่างทั้งสิบทิศ เท่าที่มีใน ธรรมธาตุครั้งนั้นเมื่อเราเลือกเฟ้นก็เห็นทานบารมีเป็นอันดับแรก เป็นทางใหญ่ ซึ่งพระผู้แสวงหาคุณยิ่งใหญ่ทั้งหลายพระองค์ก่อนๆประพฤติกันมาแล้ว ท่านจงสมาทานทานบารมี อันดับแรกนี้ไว้ให้มั่นก่อน จงบำเพ็ญทานบารมี ผีว่าท่านต้องการจะบรรลุโพธิญาณ หม้อที่เต็มด้วยน้ำอย่างใดอย่างหนึ่งที่วางคว่ำปากลง ก็สำรอกน้ำออกไม่เหลือเลย ไม่รักษาน้ำไว้ในหม้อนั้นแม้ชั้นใด ท่านเห็นยาจกทั้งหลายทั้ง ทั้งชั้นต่ำชั้นกลางและชั้นสูงแล้ว จงให้ทานไม่เหลือเลยเหมือนหม้อน้ำที่คว่ำปากฉันนั้นเหมือนกัน พุทธการกธรรมเหล่านั้นมิใช่จักมีแต่เพียงเท่านี้ เรา จักเลือกเฟ้นพุทธการกธรรม แม้อื่นๆซึ่งจะช่วยอบรมบ่มพระโพธิญาณ ครั้งนั้นเราเมื่อเลือกเฟ้นก็เห็นศีลบารมี อันดับสองซึ่งพระผู้แสวงหาคุณยิ่งใหญ่ทั้งหลายพระองค์ก่อนๆพากันซ่องเสพอยู่เป็นประจำท่านจงสมาทานศีลบารมีอันดับสองนี้ไว้ให้มั่นก่อน จงบำเพ็ญศีลบารมี พิว่าท่านต้องการจะบรรลุพระโพธิญาณ จามลีรักษาค้นหางที่ติดอยู่ที่ในที่บางแห่ง ยอมตายอยู่ในที่นั้นไม่ยอมให้ขนหางขาดฉันใดท่านจงทำศีลทั้งหลายในภูมิทั้งสี่ให้บริบูรณ์ จงบริลักษ์ศีลทุกเมื่อเหมือนจามรีรักษาขนหาง ฉะนั้นเหมือนกันพุทธธรรมเหล่านั้น มิใช่จักมีแต่เพียงเท่านี้ เรา จักเลือกเฟ้นพุทธธรรมแม้อื่นๆซึ่งจะช่วยอบรมบ่มพระโพธิญาณครั้งนั้นเมื่อเราเลือกเฟ้นก็เห็นเนกขัมมบารมีอันดับสาม ซึ่งพระผู้แสวงหาคุณยิ่งใหญ่ทั้งหลายพระองค์ก่อนๆพากันซ่องเสพอยู่เป็นประจำท่านจงสมาทานเนกขัมมบารมีอันดับสามนี้ไว้ให้มั่นก่อนจงบำเพ็ญเนกขัมมบารมีพี่ว่าท่านต้องการจะบรรลุพระโพธิญาณ บุรุษผู้อยู่ในเรือนจำมานานระทมทุกข์ย่อมไม่เกิดความรักในเรือนจำนั้นแสวงหาหนทางออกไป อย่างเดียวฉันใด ท่านจงเห็นภพทั้งปวงเหมือนเรือนจำมุ่งหน้าต่อเนกขัมมะเพื่อหลุดพ้นจากภพฉันนั้นเหมือนกันพุทธธรรมเหล่านั้นมิใช่จักมีเพียงเท่านี้เราจักเลือกเฟ้นพุทธธรรมเหล่าอื่น ซึ่งจะช่วยอบรมบ่มพระโพธิญาณ ครั้งนั้นเมื่อเราเลือกเฟ้นก็เห็นปัญญาบารมีอันดับสี่ ซึ่งพระผู้แสวงหาคุณยิ่งใหญ่ทั้งหลายพระองค์ก่อนๆพากันซ่องเสพอยู่เป็นประจำท่านจงสมาทานปัญญาบารมีอันดับสี่นี้ไว้ให้มั่นก่อน จงบำเพ็ญปัญญาบารมีภิว่าท่านต้องการจะบรรลุพระโพธิญาณ ภิกษุเที่ยวบิณฑบาตในตระกูลชั้นต่ำชั้นกลางชั้นสูงไม่เว้นตระกูลทั้งหลายเลยย่อมได้อาหารพอยังอัตภาพให้เป็นไปได้ฉันใด ท่านสอบถามท่านผู้รู้ ทุกเวลาถึงฝั่งแห่งปัญญาบารมีแล้วก็จะบรรลุพระโพธิญาณได้ฉันนั้นเหมือนกัน พุทธธรรมเหล่าอื่นมิใช่จักมีเพียงเท่านี้เราจักเลือกเฟ้นพุทธธรรมอื่นๆซึ่งจะช่วยอบรมบ่มพระโพธิญาณ ครั้งนั้นเมื่อเราเลือกเฟ้นก็เห็นวิริยะบารมีอันดับห้า ซึ่งพระผู้แสวงหาคุณยิ่งใหญ่ทั้งหลายพระองค์ก่อนๆพากันซ่องเสพอยู่เป็นประจำท่านจงสมาทานวิริยะบารมีอันดับห้านี้ไว้ให้มั่นก่อนจงบำเพ็ญวิริยะบารมีพิว่าท่านต้องการจะบรรลุพระโพธิญาณ ราชสีห์พญามฤคะมีความเพียร ไม่ท้อถอยในอิริยาบถนอนยืนเดินประคองใจอยู่ทุกเมื่อชั้นใดท่านจงประคองความเพียรไว้ให้มั่นในภพทั้งปวง ถึงฝั่งแห่งวิริยะบารมีแล้วก็จะบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณได้ฉันนั้นเหมือนกัน พุทธธรรมนั่นมิใช่จักมีแต่เพียงเท่านี้ เราจะเลือกเฟ้นพุทธธรรมอื่นๆซึ่งจะช่วยอบรมบ่มพระโพธิญาณ ครั้งนั้น เมื่อเราเลือกเฟ้นก็เห็นขันติบารมี อันดับหกซึ่งพระผู้แสวงหาคุณยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ในการก่อนๆพากันส่องเสพแล้ว ขึ้นชื่อว่าแผ่นดินย่อมทน สิ่งของที่เขาทิ้งลงมาทุกอย่างทั้งสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้าง ไม่ทำความยินดียินร้ายฉันใดแม้ตัวท่านก็ต้องเป็นผู้อดทนต่อการยกย่องและการดูหมิ่นของชนทั้งปวงฉันนั้นเหมือนกัน ถึงฝั่งแห่งขันติบารมีแล้วก็จะบรรลุพระสัมโพธิญาณได้ พุทธธรรมเหล่านั้นจักมิใช่มีแต่เพียงเท่านี้เรา จักเลือกเฟ้นพุทธธรรมอื่นๆซึ่งจะช่วยอบรมบ่มพระโพธิญาณ ครั้งนั้นเมื่อเราเลือกเฟ้นก็เห็นสัจจะบารมีอันดับเจ็ด ซึ่งพระผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ทั้งหลายในพระองค์ก่อนๆ พากันส่องเสพอยู่เป็นประจำ ท่านจงสมาทานสัจจะบารมีอันดับเจ็ดนี้ไว้ให้มั่นก่อน จงมีวาจาไม่เป็นสองในสัจจะบารมีนั้น ก็